SunitJo Travel Channel นะครับ คนลากปลาครับ โดยเฉพาะลุงนะฮะโอ้ลากปลาได้ปลากระบอกนะครับ แล้วก็ปลาทรายนะครับโอ้ยมาดูกันทีครับปลาอะไรเอ่ยนี่เลยตัวเบ้อเร่อเลยครับ ว้าวนะครับ
แต่นะเรียมเลยนะ ไม่ต้องรับดอกเรืออยู่
ไปล้างน้ำหน่อย พาไปล้างน้ำหน่อย
นี่ปกติก็เอาแล้ว ความทุกข์เล็กน้อย
อืม อีโอ้ดิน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  ดินแล้วปลาทราย
โอ้นี่เลยจริง นั่นแหละ มาแล้ว
ปลาทรายนะครับ นี่เลย
โอ้ยตอนตีเล็กๆเลย อ๋อ
นี่ล้างแล้ว ล้างแล้วครับได้แบบนี้เลยนะครับปลาทราย โอ้ ลุงก็ลากคนเดียวเลยนะลากคนเดียว นี่ปลาทรายตัวใหญ่นะนี่ปลากระบอก นี่เป็นที่ปลากระบอก เดี๋ยวไปล้างน้ำให้ดูปลากระบอก โอ้ตรงนี้เป็นแผลตรงนี้โดนอะไรนะ ปลากระบอกนะครับ นี่มีปลานี่มันกัด ปลาปากแหลม มีหลายตัวนะฮะ ลุงก็ลาไปทางนู้นนะครับเขาเบิดทางนี้ อืมปลาอะไรนี่ปลาสวี ปลาสวี ปลากระบอก ปลา ปลากระทงปากแหลม นี่ นี่เพียบเลยนะครับ โอ้ดิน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  ใส่น้ำทะเลนี่มั้ง ใส่กระบอกก่อน ใส่กระบอกไปล้างอ่ะ นี่ฮะสามตัว ล้างน้ำทะเล มันก็ติดทรายอยู่ดีนะนั่น นี่ตัวนี้ใหญ่มากนะ ไอ้ตัวนี้มันเวลาทอดมันจะมันนะเนื้อมันอยู่นะ ติดใหญ่ไหม ครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ บางเปิดครับคนลากปลาครับ